ครับผมอ่ามาดูอีกหนึ่งทีเด็ดนะครับสำหรับพี่แอ๊ก
ครับผม
ครับผมเป็นเจ้าของโชว์รูมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
โชว์รูมรถซิ่ง
เอารถกับเราไปอ่ะก็คือ
อ่า
เราแต่งให้แล้วไม่ต้องไปแต่งแล้วอะไรอย่างนี้ใช่
แต่งให้ละ อ่าก็คือพร้อมพร้อมซิ่งเลยนะเค
ใช่
เก้า คันนี้เอาบอกคร่าวๆได้ไหมละเอียดเป็นไงครับพี่
ก็ไม่มีอะไรครับรถย้ายของนะก็มีเครื่องพวกเครื่องบีอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็ไฟนะ
รถได้ของ อ่าแต่ว่าเป็นเป็น บี สิบหก
ใช่ครับ
อืม บี สิบหก สวยมากเครื่องยนต์ขอไม่ถ่ายแล้วกันเดี๋ยวไว้เป็นความลับของทางอู่
อ่ะเบาะตัวนี้จะเป็นสี่ที่นั่ง
อ๋อ
ใช่เวลาพับก็จะเป็นพับเรียบ
อ๋อ
อ่ะจะต่างกันแล้ว
ใส่ให้แล้วเรียบร้อย
ใช่ครับล้อล้อแท้นะ
เออ ล้อแท้อ่า
ใช่
โอ้ เฮ้ยไม่ไล่ดิเขาไม่รู้นี่ G-Class ทำไมอ่ะใช่ป่ะเท่ด้วยเป็นไงสองประตูนะ
ครับ เข้าวงการ circuit นะฮะ
ใช่อ่าหรือว่าต้องคนจะใช้ body รถแบบไหนอะไรเงี้ย
อ่า
หรือว่าเป็นพอจะแนะนำนะ
อันดับแรกเลยต้องถามที่บ้านก่อนเลย
อืม ครับ
ถามเมีย
อันนี้สำคัญตำรวจบ้านเขาอนุญาตหรือเปล่า
ใช่ถ้าเขาอนุมัติก็คือได้หมดฮะ
อ่า ครับผมอ่ามาดูอีกหนึ่งทีเด็ดนะครับสำหรับพี่แอ๊ก
ครับผม
ครับผมเป็นเจ้าของโชว์รูมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
โชว์รูมรถซิ่งนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นแบบรถซิ่งจอดเต็มเลย
ครับพอมีบ้าง <laughs> ใช่ครับส่วนใหญ่จำหน่ายหมดเลยครับ
อันนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จำหน่ายหมดเลยป่ะครับหรือว่า อืมส่วนใหญ่จำหน่ายหมดเลยนะ
เอ่อเราจะจัดส่งให้แบบลูกค้า
อ่า
อะไรพวกนี้
ก็คือจัดส่งมาให้อยู่แล้ว
ใช่เราเราจัดส่งให้ลูกค้าเลยลูกค้าลูกค้าเอารถกับเราไปอ่ะก็คือ
นะ อ๋อจัดส่งเลย อ่า
เราแต่งให้แล้วไม่ต้องไปแต่งแล้วอะไรอย่างนี้ใช่
แต่งให้ละ อ่าก็คือพร้อมพร้อมซิ่งเลยนะ
ใช่ตามชื่อเลยครับ
พร้อมซิ่งเลยนะอ่าแล้วบอกเลยว่าพี่ยักษ์เนี่ยมีทีเด็ดนะสำหรับนะใครที่สายแบบว่าชอบซูเปอร์คาร์นะเดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตอยู่นะวัยรุ่นดูไบที่แบบว่า
ครับผม
G-Class หล่อๆอะ
ฮะ
แต่เราเราจะอุบไว้สุดท้ายเลยยังไม่ให้ดูยังไม่ให้ดูก่อนยังไม่ให้ดูนะโอเคทีนี้พี่ยักษ์พาชม
ครับครับ
โชว์รูมหน่อยครับพี่
ครับผม
ครับผม
ก็
อ่าสำหรับโชว์รูมนี้ก็คืออ่าอย่าง แบบนี้ก็มี
แบบกระบะก็มีครับกระบะก็พอมีใช่ครับดีเซลก็มีครับก็จัดส่งลงล้อให้หมด
สำหรับวัยรุ่นสายดีเซล ครับ อืม แล้วลงล้อให้หมดครับ
อะไรพวกนี้ฮะ
อืมแล้วสำหรับสายเรโทรก็มี
เรโทรครับคันนี้ไม่ได้ขายรถที่รถรถที่บ้านนะฮะเป็นซีวิก้า
อันนี้ไม่ได้ขาย อ๋ออันนี้เป็นเป็นรถในคอลเลกชันเป็นรถสะสม
ครับผม
ครับผมอ่าและส่วนด้านนี้
ครับผม
ก็
เป็นรถที่เรามีไว้ให้ลูกค้าเลือก
มีให้ลูกค้าเลือกนะครับก็สำหรับวัยรุ่นนะที่แบบชอบสำหรับอีโคคาร์
ใช่ครับ ครับ
นะครับ Vios
วีออสฮะ
ราคาเราๆนะ
ก็เราให้อยู่แล้วครับอะไรเราให้อยู่แล้วทุกคัน
เราให้อยู่แล้วนะ นะเอาที่นี่ก็คือจัดไฟแนนซ์อะไรให้เรียบร้อย
อ่าครับผมมีไฟแนนซ์บริการให้ทุกไฟแนนซ์เลย
อืมทุกไฟแนนซ์เลยนะครับผม
นะครับ
ก็ด้านนี้เห็นมีเป็น บี โอ
ครับอันนี้วัยรุ่นฮิตฮะ
อืม วัยรุ่นฮิตนะ นี่ บี โอ บี โอ เนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้นะเพราะว่ารถมันเล็กกระทัดรัดแล้วก็ส่วนใหญ่คนจะไปแต่งเออเป็นแบบสาย street ก็ได้หรือว่าแบบพี่ก็คือแบบ circuit ก็ได้เหมือนกัน
ครับได้ได้ทุกแนวครับฟิโอมัน
อืมได้ทุกแนว
รถวัยรุ่นอยู่แล้ว
เราเป็นเรื่องอยู่แล้วนะ สำหรับด้านนู้นเห็นมีได้ไหมนิดนึงได้ไหม อี เค เก้า
อ๋อได้ได้ครับแต่
แบบแบบ
ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะ อ่าคันนี้ผมชอบ <laughs> ผมชอบ โอเคสำหรับ Honda อี เค เก้า คันนี้เอาบอกคร่าวๆได้ไหมละเอียดเป็นไงครับพี่
ก็ไม่มีอะไรครับรถย้ายของนะก็มีเครื่องพวกเครื่องบีอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็ภายใน
รถได้ของ อ่าแต่ว่าเป็นเป็น บี สิบหก
ใช่ครับ
อืม บี สิบหก รถย้ายของแต่ยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเรียบร้อยเนี่ย
ยังไม่เรียบร้อยนะ
ก็พร้อมที่จะจัดจำหน่าย
อ่าอันนี้คงไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายอ๋อนี่ไม่ได้ขายใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
อันนี้เก็บไว้เป็นคอลเลกชันเหมือนกัน
ครับผม
นะ อี เค เก้า Honda อี เค เก้าสวยงาม
เก็บเอาไว้มันต้องมีติดบ้านฮอนด้า
เออมันต้องมีติดบ้าน Honda นะเพราะว่าสายเฮดนี่ก็นะ โอ้โหคันนี้รถส่วนตัว
อ่า ครับ
รถส่วนตัวลูกพี่เขาไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
<laughs>
<laughs> รถส่วนตัว
ตัวลูกพี่ลูกพี่ชายเขารถเยอะ
รถเยอะรถเยอะเขาไม่ขายรถส่วนตัว <laughs> โอเคครับพี่เดี๋ยวของญาติพี่เขาเล่น circuit ด้วยพี่อยากเล่น
<laughs> ได้ครับ
circuit ด้วยเดี๋ยวพาดูด้านนู้นอ่า บอกเลยนะพี่เขาก็เป็นนักแข่งเหมือนกันนะแล้วก็กี้แอบสัมภาษณ์มาคร่าวๆแล้ว ก็ไปบุกอะไรมาแล้วนะพี่พีระ
ก็ครับมีพีระแล้วก็มีสงขลาบุรีรัมย์อะไรพวกนี้ฮะ
อ่า สงขลาบุรีรัมย์
ใช่
จัดมาหมดแล้ว
ยังไม่เก่งยังไม่เก่งไปแถว
โอ้แต่รถนี่คือว่านะจี๊ดจ๊าดสีนี่คือแบบว่าเด่นแน่นอนนะ
ครับ
อ๋อนี่ล่าสุดเป็นวิ่งงาน พี ที มันที่ตอนเหรอ
อ่าพีทีใช่ครับที่สงขลาครับล่าสุด
อ๋อ สำหรับคันนี้ลงในรุ่นไหนครับพี่
อันนี้ผมลงเป็นเอ่อ F รู้สึกจะเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ
เอฟ หนึ่ง
หนึ่ง เองใช่ครับ
เอฟ หนึ่ง อืม โอ้สาย circuit นะครับคันนี้ผลงาน ล่าสุดครับพี่
ก็ล่าสุดจะเป็นที่สาม overall ครับ
ที่สามของวอโอ้ที่สามของวอนะ
ใช่
ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะโอ้โหถ่อมตัวครับพี่
ฮะ
สำหรับภายในครับพี่ขออนุญาตชมนิดนึงได้ไหมฮะ
ภายในก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่าแน่นอนถ้าเป็นรถแข่งก็ต้องผ่าน เอฟ ไอ เอ เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็จะมีแค่พวงมาลัยแล้วก็เกียร์อะไรพวกนี้ครับแต่ว่า
อ๋อ อืม
มันยังไม่เรียบร้อยพอดี
อ๋อครับพี่ โอ้ สวยมากสวยมากเครื่องยนต์ขอไม่ถ่ายแล้วกันเดี๋ยวเป็นความลับของทางอู่
<laughs>
<laughs> คันนี้ modify ที่ไหนครับ
อ่าที่พี่อูรูเอออูลุงหนวดครับพี่อ้วน
อ๋อพี่อ้วนอู่ลุงหนวดนะครับ
ใช่ครับแล้วก็เซ็ตช่วงล่างที่พี่ก้าวโอเกสอะไรพวกนี้
อืม โอ้ถือว่าสีได้จี๊ดจ๊าดมากนะแล้วก็รับรองว่าโดดเด่น
ครับอันนี้ ได้ได้เป็นของวอทนิกเขาเป็นสปอนเซอร์ให้ครับ
อ๋อวอโทนิกนะน้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมจากประเทศเยอรมันด้วย
ใช่ฮะ ใช่ครับใช่
อ๋อเพราะผมอันนี้แอบแอบผ่านเป็นวอโทนิกผมผมเห็นน้ำมันเครื่องเขาเนี่ยเป็นแบบว่า layer เนาะ
อืมใช่ครับ
เนาะ ซึ่งผมผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแบรนด์แบรนด์เดียวเลยมั้ง
ใช่ใช่เป็นแบรนด์เดียวเลย
เออต้องแบบ
มันเกรดดี
มันต้องมีการเขย่าหรือว่านะ
ใช่ใช่ใช่
มีสูตรของเขามีสูตรของเขานะโอเคสำหรับด้านนั้นก็จะมีนะเป็นแบบ eco car นะมาร์ทฟีดก็รถครอบครัวแต่ว่าแอบซิ่ง
ปีกปีกตัวนี้เป็นสไปกี้ครับ
ละฮะเป็นยังไงฮะเป็น Japan อ๋อนี่ตัวนี้จะ
เป็น Japan ตัว Japan ใช่
Japan spec
อ่า Japan spec เลยย้ายของทั้งคันค่ะ ก็จะต่างกันพวกหลังคาอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็ภายใน
อ๋อ ครับ
แล้วกระจกเออด้านหลังเนี่ยก็จะไม่มีละ
อืม
อะไรพวกนี้
อ๋อเออว่ะ
แล้วเบาะก็จะเหลือแค่สี่ที่นั่ง
เหรอดูได้ไหมดูได้ไหมแต่ว่าล็อกล็อกอยู่ล็อกโอเค
ใช่ดูได้ครับ อ่ะเบาะตัวนี้จะเป็นสี่ที่นั่ง
อ๋อ
ใช่เวลาพับก็จะเป็นพับเรียบ
อ๋อ
อ่ะจะต่างกัน
เออเออผมไม่เคยเห็นอ๋อนี่เป็น
ครับ
Japan Spec
ใช่ครับเป็นเขาเรียก spiky เลย แล้วก็หลังคาก็จะเป็นแบบนี้เป็น
Spiky อ๋อถ้าเป็นบ้านเขาจะเรียกว่า spiky เขาไม่เรียก feed อืมเออในความรู้ใหม่ผมไม่ทราบเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ แล้วก็ย้ายของหมดเลย
นะคุณซื้อไปเนี่ยนะแบงค์ลองสังเกตที่เบรกกับล้อดิ
<laughs> ใส่ให้แล้ว
ใส่ให้แล้วเรียบร้อย
ใช่ครับล้อล้อแท้นะ
เออ ล้อแท้อ่า
ใช่
โอ้ถือว่าคุ้มนะ ถือว่าคุ้มนะครับคันนี้พอจะบอกคร่าวๆได้ไหมราคาอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
อยู่อยู่สี่เก้าเก้าครับ
สี่เก้าเก้าโอ้จริงเหรอ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
เฮ้ยไอ้
อาจจะแพงกว่าในไทยนิดนึง
ไอ้ไฟแนนซ์ได้เลยปะตอนนี้
ใช่ <laughs> เรียกเลยไหม
เรียกเลยไหมสี่เก้าเก้านะเอ้ยโอ้โหนี่ก็คุ้มแล้วนะ
ความซิ่งนะศูนย์ศูนย์สี่นะ
นี่คุ้มแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ผมไปเลสกันนะพี่เราหารถกันอยู่
ฮะ <laughs> ไปด้วย
ไปด้วยไปด้วยอ่ะไปป่ะไปป่ะเดี๋ยวนี้ผมไปเลสกันอยู่โอ้ถือว่าแจ๋วครับพี่ แล้วในส่วนนี้ครับพี่
<laughs> ส่วนนี้ก็จะเป็นรุ่นอีโคคาร์ครับรถเล็กๆครับสำหรับลูกค้าที่แบบ
รถเล็กๆเนาะ
เอ่องบน้อยอยากผ่อนแบบประมาณสักสามพันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืมผมว่า
ก็มีให้
ผ่อนเท่ามอไซค์เลยพี่
ใช่ครับ
นี่คือถึงจะบอกว่า <laughs> บอกว่าเนี่ยก็คือสมมติว่าคุณอยากมีรถคันแรก
อืม
นะแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไม่เหนื่อยจนเกินไปในการผ่อนนะผมว่ารถพวกนี้น่าสนใจโยคาอย่างนิสสันมาร์ชประหยัดน้ำมันด้วยหรือว่าจัดทรงให้สวยๆด้วย
อ่าเราจัดส่งให้แล้ว
ขึ้นเลสได้ด้วย
ใช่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 
เพื่อน
ก็ดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์นะสำหรับผมอะ
ดีขับมอเตอร์ไซค์อันตรายขับแบบนี้ดีกว่าคุ้มฟ้าคุ้มฝนเนาะ
ผ่อนใกล้เคียงกัน
ใช่ อืม
ที่ออกรถกับผมผมฟรีดาวน์ให้ด้วย
ฟรีดาวนะเล้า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 บอกเลยเล้าเล้า
ใช่
อันนี้เบาะเดิมเหรอครับพี่หรือเบาะ
เบาะเดิมครับเบาะเดิม
เบาะเดิมอืม
จริงๆมันเป็นรถเดิมทุกคันแหละแต่ว่าร้านเราก็จัดทรงแต่งล้ออะไรพวกนี้เข้าไปเฉยๆใช่แต่ล้อก็แล้วแต่ลูกค้าผมให้ลูกค้าเลือกอยู่แล้ว
อืม อ่า ใส่ล้อเปลี่ยนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ใช่ใช่
ก็เป็นพวกลาย
ได้หมดเลยใช่ครับ
พวกลายแบบฮิตๆที่วัยรุ่นชอบกัน
ใช่ใช่ใช่ อยากได้แบบไหนแจ้งได้เลย
จำได้เลยเนาะจำได้เลย แล้วส่วนด้านหน้ามีเป็น body sport ลงไหมผมเห็นมีเก้าสิบด้วย
อ่า
แบบผ่านได้ไหม
มีมีเก้าศูนย์อ๋อ มันยังไม่เรียบร้อยแล้วพี่ตรงนั้น
เรียบร้อยพี่อ๋อโอเคได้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 นะแต่ก็โซนนี้ก็เป็นของพี่แอ๊กหมดเลยเนาะใช่เนาะ
ใช่ครับถึงข้างในหน้าสุดเลยครับ
หน้าสุดเลยเนาะโอ้เฟี้ยวมากๆเลยพี่แล้วหลับแจ๊ส
ใช่ฮะ
circuit นั้นรถพี่ไหม
อ่ารถของในทีมครับ
รถของในทีมอืมของในทีมนะครับ
ใช่ครับ รอไปแรปสติกเกอร์
เพื่อน
ฮะ
ลองสังเกตดูนะ
เออ
เขาจัดตรงให้นี่
อืม
ศูนย์ศูนย์สี่
อืม
ยางแต่ละคันนี่คือแบบ ไม่ไม่ต้องกลัวอุบัติเหตุเลยนะ
เนาะ ใช่ถือว่าขับแล้วมั่นใจหนึบแน่นอน
ครับผม
หนึ่งโย
ไว้ใจได้
ไว้ใจได้ไว้ใจได้ไว้ใจได้ นะแต่แต่อยากเห็นคันนี้ สตาร์ทหน่อยได้ไหมพี่
สตาร์ทได้ไหมเดี๋ยว
ได้ไหมได้ไหมไหม
เดี๋ยวผม ดูก่อน
ดูว่า
อ๋อน่าจะสตาร์ทไม่ได้เพราะมันใช้แอลกอฮอล์ผมถ่ายแอลกอฮอล์ออก
อ๋อโอ้โหกำลังใช้แอลกอฮอล์
คันนี้ไม่ได้ใช้น้ำมันครับแต่ดูดูดูเครื่องได้
โหพี่ใช้แอลกอฮอล์เลยเหรอ ดูเครื่องได้ไหมเป็นความลับราชการไหม
ดูได้ดูได้ไม่ไม่ครับ
ไม่ไม่ดูได้ดูได้ดูได้
ไม่มีอะไรฮะ
พี่เขาใช้แอลกอฮอล์เลยนะ
เออ อย่างนี้ก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องออก
อ่าต้องถ่ายถ่ายเอาน้ำมันออกตลอดครับ
ใช่ไหมครับ
อืม โอ้โห
เครื่องไม่มีอะไรมากครับ
ไม่มีอะไรนะพี่นะ
ใช่
ดูดิดูไอดีเขาดิ
<laughs>
บังมดบังมดเนาะ
ฮะ
สัญลักษณ์แห่งความซิ่ง
อืม บังมด
ไม่แรงม้าก็ประมาณร้อยกว่าไม่ไม่ได้เยอะมากครับ
ไม่เยอะมากอืมเกียร์กระปุก
อ๋อตามกฎเขาเครื่องห้ามแกะใช่ไหมครับ
อ่าแล้วแต่แล้วแต่รุ่นครับบางรุ่นถ้าเป็นพวก
อืม
one make race อ่ะก็คือห้ามแกะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่แบบเอ่อ
อืม ครับ
แล้วแต่ว่าแล้วเขาเรียกไงแล้วแต่กติกา
ครับอืมนาฬิกาทีนี้อ่ะไหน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 เรามาอยู่ในรถซิ่งแล้ว
ใช่
ทีนี้สำหรับใครพี่พี่อาร์พอแนะนำได้ไหมสำหรับใครที่อยากเข้าวงการ circuit อ่ะลองแบบอ่ะรุ่นเล็กๆกันก็ได้พอจะแนะนำได้ไหมพี่
อ่าอยากเข้าวงการ circuit นะฮะ
ใช่อ่าหรือว่าต้องควรจะใช้ body รถแบบไหนอะไรเงี้ย
อ่า
หรือว่าเป็นพอจะแนะนำได้ไหม
อันดับแรกเลยต้องถามที่บ้านก่อนเลย
อืม ครับ
ถามเมีย
อันนี้สำคัญตำรวจบ้านเขาอนุญาตหรือเปล่า
ใช่ ถ้าเขาอนุมัติก็คือได้หมด
<laughs> อ่า
อ่ะส่วนเรื่อง body อะครับก็อยู่ที่ความชอบมากกว่าฮะเพราะมันจริงๆมันสามารถวิ่งได้หมดฮะไม่ว่าจะเป็น Amaze บี
อืม อืม
โอ อะไรอย่างเงี้ยฮะ Jazz จี
อืม
อี จี เค City ได้หมดครับอยู่ที่ความชอบมากกว่า
ครับ อืมนะ
ใช่
ก็คือรถที่ทุกคนสามารถเอื้อมเอื้อมถึงได้หมดแหละ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะผมพูดตรงๆก็คืออย่างอีโคคาร์หรือว่ารถคันแรกของคุณเลยเนี้ยอยากจะเอาไปรถแข่งได้หมดนะแล้วก็ปรึกษาพี่แอ๊กได้ถ้าเกิดว่าอยากจะอู่ที่ไหน
ได้หมด ใช่ ครับผม
ดีนะ สามารถทำเอาไว้ให้ specialist เขาจัดการให้ดีกว่าจะได้ถูกกติกาไปด้วยเลยเนาะ
อืมใช่ครับดีกว่าครับเราไม่ต้องไป
อืม
เราไม่ต้องไปเสี่ยงเองอ่ะเราหาคนที่เขาชำนาญมาให้ทำให้แล้วเราจะไม่ได้เจ็บแบบซ้ำสองอะไรมากมาย
อืม ชำนาญดีกว่า
ว่าถ้ามีถ้ามีใจมา
อ่า
อ่า
ซื้อรถพี่แอค
ใช่ปรึกษาได้
<laughs> เดี๋ยว
ซื้อรถพี่แอคแล้วให้พี่แอคส่งทำ
อ่า
circuit เลย
เดี๋ยว <laughs> ได้ครับได้ยินดียินดีฮะ
ได้ไหมได้ไหมดูแลโปรเจกต์ให้ได้นะ แล้วทีนี้แหละพี่แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่าโอเคผมพอมีเวลาละมีงบประมาณมีรถละทีนี้พี่เปิดสอนไหมหรือว่ามีแนะนำไหมครับ
<laughs> เออสอนจริงๆมีมีทีมสอนอยู่ครับถ้าเกิดว่าไม่เป็นเนี่ยเอ่อมีทีมสอนหรือว่า
อืม เอามีทีมสอน อืมทีมชื่ออะไรครับเนี่ย
เอ่อทีมของอูลุงหนวดครับ
อ๋อพี่ลุงนวด
ใช่หรือว่าถ้าเกิดว่าสนใจแบบว่ายังไม่อยากจะแบบลงทุนอะไรเงี้ย
อืม
สามารถเช่าได้มีให้เช่า
โอ้เช่ารถอ่ะ
ใช่เช่ารถแข่งดูก่อนดู feel ดูก่อน
เช่า seat เหรอครับพี่
อ่า
เช่า seat ใช่ไหมครับ
เช่ารถไว้ลงสนามเลยครับ
เช่ารถเลยครับเช่า
อ๋อเช่ารถสนาม
ใช่
รถเลยครับ
ลองดูก่อนก็ได้ว่าชอบไหมถ้าไม่ชอบก็ว่ากันแต่ถ้าชอบค่อยมาลงอีกทีหนึ่ง
อืม อ่าเขาชอบมาลง detail จริงจังเนาะเขาเรียกว่าภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะหยอดเหรียญหยอดเหรียญ
ใช่ ใช่มีทีมสอน <laughs> หยอดเหรียญก่อน
หยอดเหรียญได้ แล้วสำหรับเรื่องของกิจการอะไรครับพี่โชว์รูมรถซิ่งส่วนใหญ่ก็บริการแต่ว่ารถบ้านพี่มีไหมหรือว่าส่วนใหญ่
รถบ้านก็มีครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือตามชื่อเราเลยเราจะจัดทรงซิ่งให้นะครับก็มีทุกอย่างแหละ
ซิ่งเดียว อืม ครับ
ถ้าลูกค้าอยากเอ่อจะออกรถอะไรเงี้ยผ่อนไม่แพงอะไรเงี้ยครับก็ปรึกษาได้ครับ
อืม ครับก็จัดไฟแนนซ์ได้
จัดไฟแนนซ์ได้ครับ
อ่าหรือว่าใครถ้าสะดวกเงินสดก็แล้วแต่สะดวกได้เหมือนกันได้เหมือนกันนะ
ได้เหมือนกันครับ ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดว่านะคุยกันถูกคอเดี๋ยวพี่แอ๊กขายพิเศษแน่นอน <laughs> อันนี้ผมเล็งๆไว้อยู่เล็งไว้อยู่
<laughs> ได้ครับ
ทีนี้สุดท้าย พาดูไฮไลท์ บอกเลยว่า G-Class นะ
<laughs>
G-Class บอกเลยว่าคุณไปจอดซุปเปอร์คาร์ได้สบายเดี๋ยวพาไปดูมันพิเศษยังไงเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่า
ฮะ ครับผม
อ่ะพี่ยักษ์นำทีมเลยครับ
ครับ
ครับ อ่ะสำหรับคันนี้ครับพี่โปรเจกต์มันเริ่มขึ้นมาได้ยังไงครับ
ครับผม ก็คือคันนี้เป็น Baby G ครับเดี๋ยว
Baby G
แนะนำก่อนก็โปรเจกต์ก็คือไป เห็น
Baby G ชื่อเหมือนนายกายนะ
<laughs> ก็เห็นในต่างประเทศอะเนาะเขาก็จะมี
อ่า อ่า
G-Class ที่เป็นมินิมันก็คือจิมมี่นี่เอามาแปลงใส่อะไรเข้าไปก็เลยเออเห็นเพื่อนเห็นแล้วก็ชอบอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ อ่าอ่า
ก็จัดทรงแปลงใหม่ทั้งคัน
แปลงใหม่ทั้งคันเลยนะ
ใช่เป็น
โอเคแต่ต้องบอกก่อนนะว่าพื้นฐานมันคือ Suzuki Jimny
ใช่ครับ
อืม ครับแล้วก็ทำเป็น G-Class
ใช่แล้วก็เปลี่ยน part ใหม่ทั้งหมดเลยทั้งคัน
ทั้งคันเลยนะพี่
ใช่ครับทั้งคันเลย
อืมก็คือเอันนี้ดีกว่าเหลือของเดิมอะไรของมันบ้างดีกว่า
ของเดิมมันเหลือเป็นตัวถัง
ตัวถังเนาะ
<laughs> ใช่กระจกมองข้างแล้วก็ภายใน
ออกกระจกข้างแล้วภายใน
ใช่ครับที่เหลือก็จะเป็น
อ่า
ชุดแต่งหมดเลย
อืมเป็นชุดแต่งหมดเลยชุดแต่งหมดเลย
ใช่
สำหรับงบประมาณนะครับพี่ ในการที่จะเนี่ยอยากได้เป็นแบบนี้เลยแบบของ
อยู่ที่ประมาณสี่แสนกลางๆครับ
พี่ยักษ์เลย สี่แสนกลางๆก็ไม่แพงนะก็ไม่แพงนะ
ใช่ก็ ครับก็ไม่แพงฮะเพราะว่ารถแบบนี้ก็มันไม่มีขายหรอก
อืม ใช่
ใช่เราต้องสร้างกันเอง
เราสร้างขึ้นมาเองใช่นะเนี่ยเหรอผมว่าได้ยืมขับไปพารากอนหน่อย
ใช่ <laughs>
เข้าซุปเปอร์คาร์
โดนยามไล่
<laughs> เฮ้ยไม่ไล่ดิเขาไม่รู้นี่ G-Class ทำไมอ่ะใช่ป่ะเท่ด้วยเป็นไงสองประตูนะโอเคเดี๋ยวพี่อาร์ตพาเอ้ยพี่อาร์ตพาชมหน่อยครับพี่สำหรับด้านข้างนะโอ้ล้อล้อนี่ก็เป็นล้อเบนซ์เลยนะ
ครับ ครับด้าน ครับ ใช่ครับล้อก็เปลี่ยนใหม่ครับ
อืม
เปลี่ยนเป็นเอ่อเป็นโลโก้เบนซ์นะครับแล้วจะมีพวก
แล้วก็เบนซ์
อันเนี้ยครับแก้มข้างฝากระโปรง
อืม
แล้วก็กาบข้างอะไรพวกเนี้ยครับหมดเลยฮะก็จะมีเนี้ย
ครับ อืม
ตัวเนี้ยด้านบน เอ่อครอบครอบหลังคาเข้าไปฮะอันนี้เป็นของ G เอ่อเขาเรียกแบบแบบ
อืม
จี หกสาม
G แป๊บอาแบบ G หกสามเลยเนาะโอ้แจ๋วมากๆครับพี่
ใช่ฮะ แล้วก็มีด้านหลังก็จะมีพวกซุ้มล้ออย่างเงี้ยครับ
ซุ้มล้อมีโป่ง
ใช่
นะครับยางไหลอ่ะยางไหลนี่ก็จิมมี่เขาเปลี่ยนเหมือนกันนะแต่จิมมี่ก็เหมือนเขามีอยู่แล้วปะ
เปลี่ยนเหมือนกันครับเปลี่ยนเหมือนกันใช่ ใช่ครับ แล้วก็จะมีพวกไฟท้ายอะไรพวกเนี้ยครับเปลี่ยนหมดเลย
อ๋อ เออเปลี่ยนหมดเลยอ๋อ
ใช่คร่าวๆก็คือแปลงหมดเลย
เข้าท่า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  แล้ว feeling ในการขับขี่อะครับพี่มันก็ไม่หนีจากเดิมไหม
แล้วก็มี ก็ไม่หนีอย่างเดิมเขาไม่ได้แตกต่างกันนะ
ไม่แตกต่างนะเพราะว่าส่วนใหญ่มันมันก็เป็นรถ
ใช่ฮะ
เอส ยู วี อยู่แล้ว
ใช่ใช่มันเป็นรถก็คือเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับช่วงล่างอะไรพวกนี้ฮะเราก็คือแค่ภายนอกเฉย
อืมอืมอืม อืม ใช่แต่ว่าไทยดีจิมมี่นะสตาร์ทชุด
ๆอ่าใช่
ใช่
จะดีกว่านี้
อาการประจำตัว
มันดึงดึงเลย
ฮะ
ใช่สตาร์ทชุดหนึ่ง
<laughs> มีสตาร์ทชุดหนึ่งจะดีดีมาก
นะ ดีเลยจบเลยอ่ะจบเลยอ่ะนะ
ครับ
ทีนี้ภายในชมได้ไหมพี่
ได้ครับได้ครับ
ขออนุญาตนะครับ อ่า
ภายในก็ไม่เดิมๆครับคันนี้
อ่ายังเดินยังเป็นคีปไรเตอร์อยู่
ยังเป็นซูซูกิอยู่
แต่ว่าอนาคตสามารถ
สามารถทำได้ครับได้
ลุกได้ไหม เป็น G-Class ลุกได้ไหมได้เหมือนกัน
ได้ครับได้ครับ
อืม
ก็เป็นพวกภายในเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่ง
อ๋อได้ครับก็คือติดต่อพี่แอกได้
ได้ครับได้ครับรับรับแปลงให้อยู่ครับ
นะ โอเค รับแป้งรับแป้งนะรับแป้งนะโอ้ G-Class G-Class อ่ะทีนี้ถามนิดนึงครับพี่ถ้าอยากเป็น G-Class มันสามารถเอารุ่นอื่นมาทำได้ไหมฮะหรือว่าได้แค่รุ่นนี้อย่างเดียวได้แค่จิมมี่อย่างเดียว
อ่าตอนนี้ตอนนี้จะมีแค่จิมมี่ครับที่ออกมาแล้วมันจะใกล้เคียงที่สุดครับใช่เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นมันมัน
อืม
แบบใช่มันมันมันจะไม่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 เป็นแบบเนี้ย
เนาะสรีระมันจะเหนื่อยนิดนึง อืม
อ่ามันจะดูตลกนิดนึง
อ่าอ่าอ่าใช่แต่ถ้าจิมมี่อ่ะเนียนๆเลยเพราะว่าผมอยู่ในรถผมไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ ใช่
G-Class
<laughs>
นะครับ โอเค สุดท้ายครับพี่ ฝากพี่แอ๊กโปรโมทกิจการหน่อย
ครับผม
สำหรับโชว์รูมรถซิ่งนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าถนนอะไรหรือว่าไงครับ
อ่าที่นี่นะครับโชว์รูมรถซิ่งครับตั้งอยู่ที่เอ่อ ถนนซ่อมสร้างนะครับ อ่าบางพูนนะครับ
อืม
ตรงหลังมอรังสิตครับถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจอยากได้รถอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถปรึกษาได้ครับเรามี
อ่า อ่า
บริการให้ทั่วประเทศเลย
อืมโอเคครับ
ครับ
มีช่องทางติดต่อครับเพจ Facebook
ช่องช่องทางติดต่อก็ชื่อโชว์รูมรถซิ่งเลยครับภาษาไทยครับแล้วก็ TikTok ก็เป็นโชว์รูมรถซิ่งเหมือนกัน
อ่า อ่า มี TikTok ด้วยนะ
ครับฝากติดตามด้วยครับ
ครับ ที่สำคัญเบอร์โทร เบอร์โทร
อ่าศูนย์แปดแปดครับศูนย์สองเก้าเจ็ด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 ครับสามารถติดต่อได้เลย
อ่า โดยเฉพาะเด็กโซนรังสิตนะ มอรังสิตนะนะ
ครับผมยินดีฮะ
รังสิตมันร้ายปะ
<laughs> นิดนึง
นิดนึงนิดนึงนิดนึงโอเคเรานี้ครบถ้วนนะครับ แล้วสำหรับใครนะที่อยากมาดูรถมือสองนะเรียกว่าโอเครถมือสองแหละที่แบบว่าจัดทรงแต่งซิ่งมาแล้วนะ
<laughs> ครับ
แล้วก็มีทั้งอีโวคาร์หรือว่าโอเคแหละ
ครับ
หรือว่าจะอยากลง circuit อะไรเงี้ยมาปรึกษาพี่แอ๊กได้
ครับผม
นะโซนรังสิตนะครับ มาชมกันได้ที่เต็นท์นะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่แอ๊กมากครับผม
ครับผมสวัสดีครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ครับผมถือว่าครบถ้วนนะครับสำหรับวันนี้นะกับโชว์รูมรถซิ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับใน episode หน้านะสำหรับเพื่อนๆ Car Freedom นะฝากกดติดตามมาด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ